ทีมงานนี่มามวนแท้เนาะเบิ่งแหน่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 อ่าโยเฮ้เฮ้ไปไปเยี่ยมต่อตัวไปขบวนฟ้อนจากบ้านไหนเนาะเฮ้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 อันนี้ อันนี้บ้านไหนเนี่ยอันนี้บ้านไหนเนี่ยขบวนฟ้อนบ้านไหน ขอบคุณครับบ๊ายบาย มาแลกไปบอมาแลกไปบอ
ไปไหนคะพี่ เจอกันร้อยเอ็ดค่ะเจอกันร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่สามใจ มาแลกนี่แหม่
เจอกันร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ชีวิตทีมงานนี่บ่ไปนี่บุญบังไฟบ่เกิดได้นี่
เจอกันนะคะพรุ่งนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะแข่งงานอะไรคะเจอกันร้อยเอ็ดค่ะ
โอเค เอาโอเค สามชัยนะครับ
เจอกันกาฬสินธุ์ได้มือแรง
เจอกันกาฬสินธุ์ค่ะ
เอาไหม
เจอกันกาฬสินธุ์ค่ะอยู่ตำบลได้ก่อนแม่
ตำบลหยัง
ฮะ
เจอกันกาฬสินธุ์ค่ะ
ตำบลสาม เออเออสามชัย
อำเภอสามชัย
อำเภอสามชัยค่ะ
อายุบ่
ไปค่ะ เจอกันค่ะ
เป็นยัง
เสียงเมาแล้วครับ
เออเอออ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องป้องไปครับผมมาเพราะว่ากัน โอ้โอบาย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 ครับ
ร้อยเอ็ดพังเนี่ยร้อยเอ็ดพังเนี่ย
ทำไม เอาโอเค เอาร้อยเอ็ดพังก็ร้อยเอ็ดพังบายบาย โอโอ thank you
แต่ตอนเย็นครับ
เจอกันตอนเย็นครับ ที่รักครับ
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
เจอกันตอนเย็นครับที่รักครับ
อ๋อ
อ่า
เดินทางปลอดภัยจ้า
thank you เหมือนกัน
หาอะไรหาอะไรมากินด้วย
จะกินอะไรครับ
บอถึงวันมาได้หาอะไรมาให้กินน้ำ
อ๋อมื้อแรงบอกโอเค
เฮ้ยเพื่ออยากได้กีตาร์ไหมเจ๊อยากได้กีตาร์ไหมวะ
ไปซื้อเอาตัว
แบงค์แบงค์อยากได้โอ้ยเฮ้ยอุ้ย
อยากได้ก็ซื้อเอาตัวฮะ
บอกซื้อครับโอ้ดูจากซื้อเข้าไป
เบสบอ
ซื้อแบงค์ซื้อแบงค์
โอแบงแบงน้องแบงค์ครับ
แบงค์แบงค์อยากได้กีตาร์ไหมบ่แบงค์
โอ้ยน้องแบงค์อ่าหลายหลายคนอยากเห็นหน้าคอน ขอเบิ้งหน้า น้องแน่
บ่บ่แม่นดอกบ่มีบ่มีคนอยากเบิ่ง
แมนแมนบอมื้อนั้นทายอยู่ เปิดแมสออกจากข้าวแน่คำแพงคนรอ
เปิดบ่ได้มันยำเขียวอยู่
เปิดซาเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าขอวับ
ผมไม่ยำ
ขอวับมือกีตาร์หน่อย
ผมไม่ไอ้ก้อนครับ
ฮะ
ผมไม่ไอ้ก้อน
อายผู้ใด
อย่างงี้คือเปื่อยอะไรกันนั่นนะ
เอาพี่น้อง EP นี้
อยากได้เบียดใหม่ยังเลยนะ
ฮะ
เบียดเก่าแล้วคอก็หักโอ้คอเรา
EP นี้ให้
มือเบิ่นนั่นนี่
ให้พี่น้องรอลุ้นก่อนเดี๋ยวอีเพิ่นน่ะเดี๋ยวได้เห็นหน้าเพิ่นแน่นอน
คือแม่นเหรียญตูเห็นว่า
เออนั่น อันนี้อยากได้เบียดไหมซื้อเอาจานเต้ยกองพังอยู่บ่
ฮะ
กองพังอยู่จ้ะ
บ่เป็นหยังดอกครับเตะบ่เป็นหยังดอกเตะบ่ซื้อก็ได้
น่ารัก
แต่ก็เมื่อยเมื่อยเนาะอืม
เออ
เจ้าจังไดเอา
เบิ่งขวดลำเบียงเนี่ยคนอื่นเนี่ยถาม
อะไรแบบ เออ
มันข่อยนะซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอาเงินมีบ่
ไปดอกบ่เบาน้ำดอก โอ้จุก็สร้างละโอ้โอแต่ไม่เป็นไรหรอกนางโอ้ยลาบาเอ้ยเลยเว้ยอ่าบ่เออไม่อยาก
ไปหาคุณแม่ติว่าหั้น
เออ หาคุณแม่คุณแม่ไปก่อน
ไปก่อนละติเลาปวดเอวเลาเด้าหลายว่าหั้น
เออ ไม่เจอคู่แฝดเลยอะ
เสี่ยวอั่นไปลง TikTok เดะนี่
อืม ไปลงให้เนี่ยแท็กหานำแหน่เด้อ
เซียนจะบอกว่าอั่นใครตัวจริงตัวปลอม
เออ ว่าสิโดดลงไปอยู่เด้ว่าหั่น
เต้นไหนก็เอาให้เบิ่งจักดอกแหน่เถาะตึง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 
ต้นฉบับมาเองเลยวันนี้
เออ คุณแม่คุณแม่
แม่มาเศร้า
ยายเสื้อสีส้มนั่นแม่นบ่
ดาว TikTok แม่น
เออ
เราเราเป็นไผน่ะ
เลาเด้งดีดีเลาเป็น
แม่ข่อยนี่ล่ะ
บ่
เออแล้วเลิศ
แต่ว่าเราอะ
เลิศเลิศสมันแตน
ว่าว่าอย่าท่านเก็บ
Thank you
สวัสดีครับผม อย่าท่านเก็บ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องปอกโกปองไปัสุขสุขไอคิว
สวัสดีคร บ เอา มาสู้นี่จักมือแล้ว
ที่หัว
อ่า
สู้นี่จักเดี๋ยว
Thank you
จะ
สู้นี่จักมือแล้ว
ตายตายตายกูตายโอ้ยฮะ
สู้นี่จักมือแล้วสู้นี่
สุดเนี่ย
นับอะไร
ถามมาจังมือซักไปมันเหรอ
น่าถามมาจักมือว่า
ว่าจ้า
เราถามสุดข้างในไหมถามสุดข้างในน้ำ
สิถามว่า มีส่วนข้างในพร้อมบ่
แมน
ให้บริษัท
เอามา
บ่ได้ใส่
ได้
บริษัทอย่างนี้ตกต้นนี่นี่
ใส่บ่เสียบ่เสียพิสูจน์แล้วอยังไรพิสูจน์แล้วแม่นบ่ครับบ่ใส่หยังเลย บ่มีหยัง บ่มี
เออ
เขาตัดเขาตัดแล้วเขาตัดแล้ว
โอ้โอ้ย
ยังล่ะ
โอ้ยผมสู้รถกินหลายผมสู้รถหลายท่านมันเนี่ยโอ้โอ้โอ้มันคือหนามันคือสร้างหาวเถอะ
อ๋อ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 
โอ้โอ้เป็นหยัง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เอาสำลีปันให้เสียวเนื้ออื่นปัน อะไรอะ
ตาจริงถือลูกท้อ
โอ้ซื้อเบิง
ตาจริงถือลูกท้อ
กะจิคือโพด แม่ สโลแกนโลโก้เลย
เดี๋ยวมันหัวยังไงมันจุดพอจากบอกเลยนี่
โอ้
ไงมันจืด
ซุ่มซุ่มซุ่มนี่ซุ่มซุ่มตื่นเนี่ยมันตื่น
หัวเอามาขึ้นเอามาขึ้นเนี่ยฉันว่า
เมื่อวานตีสี่ห้าสิบเมื่อวาน
หัวตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบนะบ้านน่ะ
ตีสี่ห้าสิบ
เศร้าหัวตีนอันมือไหนบ้าเนี่ย
หกโมงเช้า
แม
หัวมัน่หัวคักวันนี้มันเป็นสร้างตายนี่มันนอน
เอามันกินบ่ได้
เอากินได้กินได้ตะลิง
กินบ่ได้เออเขาเอาให้ตะลิ่งกินแหม่
มันดีมีหนุ่ยไปผัวเจ้าแน่
หัวพะโล้บางงานนี่หลี
พ่อนี่แม่อันมันหวยแห้วมันอะไรแม่มันมูแม่เอาไว้มันชื้อ เป่าคอจะค่อยหัว
เนี่ย เบ้าก่อนจังหัวอีผากมึงเอาบ่ฮู้เรื่องเบ้าไหม
ก็บ่ซะ
เบ้าก่อนจังหัว
เออเศร้าหัวก็จังเว้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เศร้าหัวก็จังเบ้าเออ
พ่อเอาหมากันนี่มันจื้อนี่ละมันมารู้เรื่อง มันก็จื้อจริงอย่างนี้แม่ก็เลยมาราดิงจื้อลูกโทมันสักตาย
พูดไปบัดนี้พูดไป
มีไม่กิน อันหัวแห้งๆมันก็เลยคือปอดจากของซะเลยให้ให้มันจื้อมือว่านนั่นนะมันมูจากบักพอ
กินบ่เป็นตอนแรกนึกว่าบักพร้าวน้อย แม่มันนั่นถือไปจะบอกโดนพี่น้องข้าเบาด้วยหัวมวนฝ่ายสิเบิ่งโอ้ยจังในที่แหละพะนะฮอดบ่ได้กดถ่ายก็สิเออคักเออแน่
เป็นรสชาติเป็นแบบ เขาเป็นอย่างไรทางนั้นก็ได้
คนจะกินได้ก็ไม่คนละกิน
เอาไปให้พ่อแหลมจักหน่วยเนี่ย
ไปหาสาวโนดก่อน
เอาไปสอบเรื่องกันไปลูกกันหน้าแล้วมั้ง
โอ้
ขอเสียมวยอยู่
เป็นหยัง
ตลาดตลาดเอาไม่รู้ลูกเอาตะชอบด้วยไหมลูก
ผมยาไม่ไม่ยาบูจักดา
เออ
เออ
ไปอีก
มาขันแล้วมากับไป
เออ
ไปสาเขาเลยพา
เออ
เออนั่นไป
เออ เออ เสียไปเลยอะ
ก็สูบยาก็ทิมขี่ยามาได้หัวหลอน
เมตะอีโตนแท้
ที่ไหนเนี่ยเอาเบิง
สาวโนดไปใส่สาวโนดไปและติ
เอามากินมันเห็นจะแบบมากินนี่
โอ้ย พี่น้องถ้าเบิ่งลอนไหลด้วยสาวโนด อย่ามาเบิ่งลุงโนดเนาะไปเลยพี่น้องบ่ได้เห็นซ้ำโอ้นี่บ่เดี๋ยวดาราท่านหนึ่งมาหาก่อน ปล่อยผมมันเมื่อเช้าเนี่ยเอาไปเก็บแล้วตี
เก็บแล้ว อัน
เอาบัดนี้มันใส่หมวกมาคือแท้
บอที่ปล่อยผมยากนะว่าแม่นหยังหรอกตื่นมามันบ่มีผมเพราะว่าก็สิเป็นคล้ายๆเหมือนเงาะปะหน้ากากไง
เออ เออ
สวมหัวเงาะ
เออ
พอสวมแล้วก็เป็นเงาะพอออกก็เป็นพระสัง
เออ เออ
อันนี้ก็คือกัน
เออ
ตอนอันสวมแล้วก็เป็น
ตอนใส่งามเป็นอัน เป็นนางอันอันนี้บ่นางบุษบาบ่ถอดออกดินี่
แมน ว้าย
อ่ะถอดออกเป็นหลวงพ่อติบัดนี้
บอไอ้ว่าจะเฮ็ดจังซั่นจะภาพจะคืนงาน
โอ้ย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 
ว่าท่านไปไสมาไสอยู่บ่พระเอก
บ่เขาบ่ให้ไป
เขาบ่ให้ไปเลยแมันบ่โอ้ตะลิโตน
บ่ วินาทีมงลง โอ้ยหน้ายังไม่ใหญ่ก็มองกูด
แม่
ฮะ
พูดจาก
เอา
ลูกถอดของแล้ว
ฮะ
แล้วเป็นอย่าได้ผูกคือเขียวแท้
หน้าไผ
ไหนยายผูก
สิไปไปเบิ่งนะไปเบิ่งไกลๆนะ
แม่
โปกเขาว่าหน้าเธอยังคือเขียวแท้คือเท่าแท้
จะเป็นยังไงหนาเจ้าคือเขียว จะเป็นยังไง
ใส่ยังก่อน
นี่เจ้านอกอย่านั่งบ่เอือบเอาเตีย
เออ
ป้าเราเป็นตะแกรงใช่ไหม ยามลูกขึ้นเขาจะเก็บของอี จ้าแม่จ้าจ้าแม่เจ็บเจ็บ
ไปใส่ละผู้ใดสิปิดคลิปให้มาหั่นไบเออร์
จ้าคือให้ เยี่ยเยี่ยมันปิดคลิปเลย
บายบาย
ไบเออร์
เออ
ไบเออร์ไปไหน
ไบเออร์อยู่ไหน
ไบเออร์
ไบเออร์เสียงนี่บ่ได้ต้องไบเออร์เสียงใหม่
ไบเออร์
บ่
เบอร์
เออ
เยอะ
เออ
ไปใส่ปะอุ้ยอย่าเอาอันสาหร่ายบากามิ เอาไปเออเฮีย
เอาเออบ่อยู่กับเออไออานี่ล่ะเอา
ค่ะจะได้กับขอฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหน้ามนต์คนหน้าใส คนนี้ในเด้อค่ะแล้วก็ที่ขอฝากนะคะพี่น้องนะคะอย่าลืมติดตาม
ครับ
กดไลค์กดแชร์คลิปของพระเอกวัดในเด้อค่ะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เล่นที่อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เออเออมือนี้มือแรกอะแม่แม่ขอโทษจ้าสำนีละค่ะ
เออ
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
บ่ได้อยากฝากมาลัยให้น้องโน้ตได้เด้อพี่น้องเด้อน้องน่ารัก
บ๊ายบายค่
หนึ่งส
ครับ
ะ
องสาม
มาโอ้ไป.